สวัสดีครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกม Bleach เทพมรณะชีวิตนิรันดร์กับผม NT Channel ในเซิร์ฟไทยกันอีกแล้วนะครับผมซึ่งวันนี้นะครับผมเรารีวิวไอเซนพัทไปแล้ววันนี้เราก็ต้องมารีวิวอิจิโกะร่างกิโมโนกันนั่นเองนะครับผมซึ่งจะมากิจกรรมพร้อมกันเลยและต้องบอกไว้ก่อนว่าตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครฟรีที่ทุกคนได้แน่นอนถ้าทำ quest นะครับคล้ายๆกับรันนิคุชุดว่ายน้ำเลยนะครับผมแต่บอกไว้เลยว่าตัวละครตัวเนี้ยดีมากๆนะครับและควรทำ4ดาวมากๆเป็นตัวละครได้ทั้งตัว tank ตัว damage แล้วก็ไปได้ทุกทีมครับผมทั้งทีม speed หรือว่าทีมถึกนะครับไปได้ทุกทีมจริงๆนะครับเป็นตัวละครที่ดีมากๆนะฮะโอเคเราขอมาพูดรีวิว skill กันก่อนละกันเนาะแล้วก็จะไปบอกจุดเด่นว่ามันดียังไงแล้วกันนะครับมาเริ่มกันเลยละกันนะครับผม skill ที่1นะครับผมโจมตีศัตรูเป้าเดี่ยวนะครับผมแล้วก็ลด def ของเป้าหมาย 30% 2 รอบนะครับมีโอกาส 70% ทำให้เป้าหมายติดใบนะครับคือ 70% นี่คือทำให้เป้าหมายติดใบเนี่ยคือเขาใช้ skill ไม่ได้ใส่เราและก็ลด def ด้วยนะครับทำให้เป้าหมายบางขึ้นนั่นเองนะครับผมอันนี้ก็ถือว่าดีนะครับผมมี skill ที่ช่วยเพื่อนได้ทุก skill เลยนะครับผม skill ที่2นะครับผมเป็น skill ระบำร่มงานฉลองนั่นเองนะครับผมและ skill นี้นะครับผมจะเป็นการที่ทำ damage ด้วยนะแล้วก็จะเพิ่มอัตรา damage ให้กับเพื่อนนะครับผมพันธมิตรแถวหลังนะครับ 12% นะครับก็คือแถวหลังเรา3คนอาจจะได้พลังเพิ่มขึ้นนะครับซึ่งดีมากๆเป็นตัว buff damage ที่ดีมากๆนะครับต่อเนื่อง2รอบนะครับแล้วก็ฟื้นฟู fury นะครับ120ให้แถวหลังฝ่ายพันธมิตรทุกตัวละครนะครับผมดีมากๆเลยนะ อันนี้คือข้อดีของเขาเลยนะครับผมทำให้ได้เพิ่มทั้ง damage แล้วก็เพิ่มทั้งโกรธนะครับผมดีมากๆผมชอบมากๆ skill นี้นะครับเกรียนมากๆเลยนะคือทำให้ตัวหลังเราได้โกรธง่ายนะครับผมและ damage แรงแน่นอนนะครับผมเป็นตัวละครที่เล่นได้ทุกทีมนะฮะเอาไปใส่ทีมถึกก็สามารถทำให้ทีมถึกอ่ะมี skill ที่แบบว่าลดเกรดฝ่ายตรงข้ามได้เร็วขึ้นแล้วก็แบบว่าคุมเกรดของฝ่ายตรงข้ามไม่ได้ ulti ทุกตาทุก turn นะครับผมประมาณนั้นเลยนะฮะ หลังปลุกตื่นอาวุธนะครับเฉพาะนะครับผม damage จะแรงขึ้นนะครับผมและอัตรา damage ก็จะแรงขึ้นด้วยและหลังจากใช้ skill ulti นะครับผมจะเด้งเล่นกับตัวเองด้วยนะครับทำให้ตัวเองถึกขึ้นมากๆเลยนะครับเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะ skill นี้นะครับและ skill ที่3ผม skill passive ของเขานะผมอิจิโกะหลังจากที่เขาโจมตีนะครับผมทุกๆ1ครั้งนะครับจะได้stack นะครับก็คือบรรยากาศนั่นเองนะครับผมและบรรยากาศนี้สูงสุด4 stack นะครับผมหลังจาก stack ครบ3 stack นะครับผมก็คือหลังจากเราใช้ ulti ปั๊บนะครับผม fury นะครับผมจะเปลี่ยนเป็นจากแถวหลังอ่ะให้ fury แถวหลังจะมาเป็นให้ทุกตัวละครเลยครับผมคือเพื่อนทุกคนจะได้ fury หมดเลยซึ่งเกรียนมากๆนะครับแล้วก็เล่นทีมถึกดีมากๆเลยผมบอกว่าเล่นทีมถึกดีมากๆตรงที่คือเขายิ่งอยู่นานครับเขายิ่งให้ skill ulti ของเขาอะทำ fury เพิ่มทุกตัวละครนะครับจากแค่เพิ่มแถวหลังใช่ป่ะเป็นเพิ่มแถวหมู่นะครับผมประมาณนี้นะครับเพิ่มแถวหมู่คือไงวะเพิ่มทุกตัวละครอ่ะประมาณนั้นแหละ แล้วก็เมื่ออิจิโกะนะครับอยู่ในสนามนะครับจะเปิดใช้ช่วยเหลือนั่นเองนะครับ buff ช่วยเหลือนี่คืออะไร buff ช่วยเหลือคือง่ายๆเลยนะครับผมพันธมิตรแถวหน้านะครับผมเนี่ยพันธมิตรแถวหน้าของเรานะครับผมได้เพิ่มอัตรา damage ด้วยแล้วก็เพิ่มลดอัตราเอฟเฟกต์ด้วยนะครับผมแล้วก็เมื่อแถวหน้าตายนะครับฟื้นฟู HP ให้กับตัวละครที่อยู่แถวเดียวกัน 20% นะครับผมของ HP สูงสุดเลยนะครับผมทำให้ตัวละครแถวที่อยู่แถวเดียวกันนี่เป็นตัวละครที่ดีมากๆและเกรียนมากๆนะครับแบบอยู่นานมากๆเลยนะคือแบบได้ทั้งเพิ่มเลือดนะครับผม เพิ่ม damage นะครับแล้วก็เพิ่มอัตราการโดนสถานะนะครับผมดีมากๆเลยนะครับสำหรับตัวละครที่อยู่แถวเดียวกันนะฮะประมาณนั้นและ buff บรรยากาศนี้คือทุกๆ stack นะครับผมจะได้อัตรา damage แล้วก็อัตราลด damage นะครับให้กับตัวเราเองนะครับไม่ได้ให้เพื่อนนะสูงสุด4 stack นะครับผมซึ่งถ้าครบ3 stack ก็ถือว่าทำให้ได้ fury จาก3ตัวละครหลังเป็นทุกตัวละครนะครับผมถ้าใครงงก็สามารถบอกผมได้นะผมจะได้พูดอีกรอบนึงหรือว่าเขียนคอมเมนต์ให้เข้าใจง่ายๆแล้วกันเนาะ ก็ข้อเสียมันมีไหมมันมีแน่นอนครับผมก็คล้ายๆกับ ไอเซนเลยครับผมก็คือมันจะได้โกดยากแต่ตรงนี้สำหรับผมได้โกดยากกว่าครับตรงที่ต้องออกไปตีเขาเท่านั้นนะครับถึงจะได้โกดนะครับ ซึ่งผมแนะนำเลยว่าใส่ทีมถึกก็ดีเหมือนกันนะครับแปลว่าทีมถึกลดเกรดทีมถึกได้เกรดอะไรดีมากๆเลยครับเป็นตัวละครที่เกรียนมากๆเลยนะครับทีม speed ก็มีครับแต่ก็พอเล่นได้ครับผมเป็นตัวละครที่เล่นเกิดให้เพื่อนๆได้นะฮะ เพราะว่าถ้าใครจะใส่ทีม speed นะครับก็จะใส่โซวี9นะครับให้กับตัวละครตัวนี้นะครับผมต้องบอกไว้ก่อนว่าตัวละครตัวนี้ใส่โซได้เยอะมากๆเพราะว่าเขาเป็นตัวใส่แทงที่แบบเล่น damage ได้ด้วยแล้วมี skill ช่วยเพื่อนที่ดีด้วยนะครับผมประมาณนั้นเลยนะฮะโซที่ผมแนะนำนะครับมีโซจิตใจนะครับโซวี9นะครับโซสะท้อนนะครับโซเศษเสี้ยวนะครับผมโซก้าหาญนะครับเนี่ยพวกนี้ผมบอกเลยว่าใช้ได้หมดเลยนะครับและโซช่องที่3นะครับที่ผมแนะนำคือโทชิโร่ซาโดะนะครับผมมัตสึโมโตะนะครับเบียคุยะไอเซนอุชิดาเกะโคมามุระได้หมดเลยนะครับโซนี่คือแบบหลากหลายมากๆเพราะตัวละครตัวนี้ได้ทั้ง damage ได้ทั้งตัวถึกนะครับผมได้ทั้งช่วยเพื่อนนะฮะผมบอกไว้เลยว่าตัวละครตัวนี้อยู่ที่ทีมล้วนๆเลยครับที่เรื่องการใส่โซนะครับเพราะว่าใส่ได้เยอะที่ผมพูดมานี่คือใส่ได้ทุกอันเลยนะครับผมคือแบบไม่มีอะไรที่ใส่ไม่ได้เลยก็ว่าได้นะเป็นตัวละครที่เน้นทำเกมเน้นช่วยเพื่อนเน้น spam skill นะครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปดูทีมที่เขาเล่นกันนะครับกับสำหรับอิจิโกะชุดกิโมโนนะ ก็คลิปที่แล้วนะครับผมไม่ได้พาทุกคนมาดูเว้ยเกี่ยวกับไอเซนนะครับแต่วันนี้เราจะพามาดูอิจิโกะนะครับว่าเขาเล่นทีมอะไรกันบ้างนะฮะอันนี้คือเป็น top เซิร์ฟของ เซิร์ฟ16นะครับผมอันนี้เขาจะเล่นทีม แบบว่าสถานะกวนๆนะครับผมก็จะมี damage ที่ตัวละครตัวเดียวอย่างที่ผมพูดไปเลยนะครับแล้วก็จะมีตัวลดโกรธนะครับผม2ตัวละครแล้วก็จะมีตัวเพิ่มโกเด็กนี่ครับผมแล้วก็ damage หลักก็คือตัวนี้แน่นอนครับผมไอเซนนะครับพัดแน่นอนครับ damage แรงมากๆนะครับสำหรับตัวละครตัวนี้นะฮะก็จะเป็นเอาอิจิโกะมาเป็นตัวแทงนะครับผมแล้วก็ตัวแทงหลักก็จะเป็นเคียวร่าร่าง2นั่นเองนะครับเราไปดูทีมอื่นบ้างเผื่อเขาเล่นหลากหลายกันบ้างนะครับผมมาดูกันเซิร์ฟที่ 25 นะครับมาดูกันดีกว่าว่าเขาเล่นหรือเปล่านะครับน่าจะเล่นทุกคนอยู่แล้วเพราะว่าตัวละครอิจิโกะเป็นตัวละครที่เกรียนมากๆนะฮะส่วนใหญ่ผมก็แนะนำว่าทำ4ดาวนี่คุ้มมากๆเลยนะครับทีมนี้ก็จะเป็นทีม damage เหมือนกันครับผมเนี่ยคือเขาเล่น damage นะครับผมเลยเอาอิจิโกะมาเป็นตัวเล่นเกรดนะครับผมก็คือใส่โซวิก้าให้มันนะครับเพื่อจะได้เล่นเกรดง่ายๆหน่อยแล้วก็ใช้ skill ulti นะครับเพื่อจะได้เพิ่มโกรดให้กับเพื่อนแถว3ตัวแถวหลังนะครับประมาณนี้เลยนะ เห็นปะ แล้วก็จะใส่โซพวกนี้เลยนะครับประมาณนี้นะครับเพิ่ม damage ให้กับเพื่อนๆนะครับมาดู top เซิร์ฟที่ 73 บ้างดีกว่าครับผมว่าเขาใส่หรือเปล่านะครับนี่ผมก็จะใส่เหมือนเดิมนะครับผมก็จะเล่นนะฮะอิโนเอะด้วยนะครับผมโซอิโนเอะแล้วก็ใส่ถึงไอตัวละครตัวนี้นะฮะและทีมของเขาก็จะเป็นอย่างที่ผมพูดไปเลยครับมี damage หลักนะครับที่แบบแรงๆที่สุดเลยนะจะเป็นไอเซนพัทนะครับถามว่ายิงแตงโมตอนนี้ก็ยังแรงอยู่นะครับแต่ก็เป็นตัวละครที่แรงไม่มากแล้วครับเป็นตัวที่ช่วยเพื่อนซะมากกว่านะครับในการเพิ่มโกดนะครับให้กับตัวละครนะครับ ก็จะเป็นการที่เพิ่มโกดนะครับผมทั้งแตงโมแล้วก็อิจิโกะนะครับเพื่อจะให้กับไอเซนพัทนั่นเองนะครับให้ได้โกดง่ายขึ้นนะครับแล้วก็ทางอีนี่ด้วยนะครับผมป้านะครับผมก็จะเพิ่มให้กับไอเซนด้วยนะครับเป็นการเร่งโกดได้ดีมากๆเลยนะแล้วก็เอาตัวนี้มาล้าง buff นะครับให้ไอเซนไม่โดนใบนั่นเองไม่โดน skill stun CC อะไรทุกอย่างนะครับผมเพราะว่าถ้าทีมนี้โดน CC ไปนะครับจะทำให้เล่นยากมากๆนะครับสำหรับทีมนี้นะครับมีจุดด้อยเยอะอยู่แต่ถามว่าถ้าได้เปิดก่อนก็มีโอกาสชนะเหมือนกันนะครับโอเคครับผมถ้าชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ผมด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจคนที่อยู่มากๆเลยนะครับถ้าใครอยากดูตัวละครอะไรอีกที่ผมพาไปดูนะครับก็ช่วยคอมเมนต์บอกไปเลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปจัดให้แน่นอนนะครับแล้วก็บอกวิธีใช้ทุกตัวละครแน่นอนนะครับบ๊ายบายครับ
Around, say she has a reputation. Don't believe it till I see it, so I want a demonstration. And I've always learned it better with a hands-on education. So I need a private session if you get what I am saying. And they say that she's not easy, no, she's really complicated, but that only makes it better, and it's got me so fixated. And I'm not the type to wait around, I've never hesitated, but she's got me captivated, so the game, I'm gonna play it, yeah. She's got a body like a coke thing. She likes to keep the party going. These rumors got me feeling lonely. I want that body, baby, show me. She's got a body like a coke thing. She likes to keep the party going. These rumors got me feeling lonely. I want that body, baby, show me.